โรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนิคมเข็มบุปผา โรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ มีวิสัยทัศน์จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทย ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม นำโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มาพัฒนานักเรียนให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวก ผ่านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานของโรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ ตามเกณฑ์การประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาดสวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ห้องเรียนสะอาด มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูมีความเมตตาต่อนักเรียน นักเรียนรักและเคารพครู ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ครูทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีแหล่งเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรมของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติงานประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปผลการพัฒนาโครงการด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และทำการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูล ข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และสื่อสังคมออนไลน์ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก รวมถึงการสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมด้านความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร โรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ บริหารงานโดยนายนิคมเข็มบุปผา ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเป็นอย่างดี โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน นิเทศ กำกับ ติดตาม โครงการและประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรมอย่างชัดเจน มีนวัตกรรมการบริหารงานที่เป็นเลิศ มีการสร้างเครือข่ายการบริหารงานด้านคุณธรรม มีการประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปปรับใช้ ผู้บริหารดำเนินงานด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานสู่สาธารณชนแบบต่างๆ ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน จนได้รับการยอมรับและยกย่อง ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยให้บุคลากรในโรงเรียนได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดหาสื่อการเรียนการสอนโดยผ่านทางโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล นำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนานักเรียน ให้มีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม สามารถถ่ายทอดความรู้คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีรูปแบบและเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ นอกจากนี้ยังมีการใช้สื่อที่หลากหลายในการถ่ายทอดความรู้ เพื่อให้เกิดประสิทธิผลมากขึ้น มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู ภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่น รวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก มีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนความรู้อย่างต่อเนื่อง มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ วารสาร แผ่นพับ ครูมีความประพฤติ ปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ เป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านต่างๆ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชน ผ่านช่องทางออนไลน์ วารสาร แผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์ นอกจากนี้ยังมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมการออมเงิน มีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน นักเรียนประพฤติ ปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ เป็นผู้มีอุดมการณ์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน อาทิเช่น เด็กชายอนุชิตกล้าหาญได้รับทุนพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาแล้วนั้น ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนดงใหญ่พัฒนา วงเล็บดงใหญ่สี่ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งเรียนรู้พัฒนาคุณธรรม ครูเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียนส่งต่อไปยังชุมชน เพื่อให้ประเทศชาติสงบสุขและเจริญก้าวหน้าสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ
คือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี